วันนี้ผมจะมาบอกให้ฟังว่าช่องทางการติดต่อของคุยทุกเรื่องกับสนธิหรือสนธิทอล์กได้ทางไหนบ้าง ทางแรกคือทาง Facebook นะครับเนี่ยให้กดไลค์หรือว่ากด Follow กดติดตามแล้วเลือกกด See First ไปเลยในเพจคุยทุกเรื่องกับสนธิเมื่อชมแล้วก็ช่วยกันแชร์ออกไปมาก ๆ เพื่อให้บางคนที่ยังไม่ได้อยู่ดูได้ความรู้กับสิ่งที่ได้ผมพูดนะและเดี๋ยวนี้เราเราก็ไลฟ์สดผ่าน YouTube เช่นกันนะครับให้เข้าไปใน YouTube ค้นหาคำว่าสนธิทอล์กกด subscribe เอาไว้เปรียบเสมือนห้องสมุดเคลื่อนที่ รวบรวมทุกอย่างตั้งแต่รายการในอดีตมองโลกมองเราบันทึกลับบ้านพระอาทิตย์จนมาถึงรายการสนธิทอล์กนะครับ สำหรับแฟนรายการคนไหนอยากดูเนื้อหาตลอดจน การถอดคำพูดในการพูดออกมาเป็น text แล้วเนี่ยก็ให้เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สนธิทอล์ก ดอท คอม เพราะจะรวมไว้ในเว็บไซต์โดยแยกเป็นแต่ละหมวดหมู่ครบทุกเรื่องทีเดียวละครับ สุดท้ายสำหรับท่านผู้ชมที่ไม่อยากเห็นหน้าผม แต่อยากฟังเสียงผมอยากฟังเรื่องราวที่ผมพูด ก็เข้ามาฟังที่พอดแคสต์ถ้าท่านที่ใช้ iPhone ระบบ iOS ก็เข้าไปที่แอป Podcast P O D C A S T เมื่อกดเข้าไปแล้วก็ Search คำว่าสนธิทอล์กก็จะมีให้ทุกรายการ ส่วนท่านผู้ชมที่ใช้โทรศัพท์ระบบ Android นะฮะ ก็กดเข้าไปเหมือนกัน แต่ว่าจะมีคำว่า Podbean คือ P O D B E A N แล้วก็กดเข้าไปนะครับ